มันก็เริ่มจะดีขึ้นคือพี่น้องเห็นตามคลิปหลายๆคลิปแต่ว่าปัญหาคือสะโพกครับตอนนี้ สะโพกต้องผ่าใหม่ครับผมผ่าตัดใหม่ คิดเห็นตอนที่จะคล้องน้อยๆเนาะใส่ชีวิตแบบทั้งเป็นนักมวยนักหยังมาเจ็บก็เจ็บอยู่เดียวแต่เจ็บขายังกับย่างจอกๆนะบัดนี้มาเจอตรงนี้แบบเจ็บที่สุดในชีวิต
สวัสดีครับผมมือนี่นะครับผมอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมอยู่กับพ่อน้องริตะนะครับผมคนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือรอมาขึ้นสู้มือสู้เว้นนะครับผมรอคือเก่าคนเก่าคนเดิมบลอสิไปใช้วันนี้อยู่กับรายการแสงทองฟินแลนด์นะครับผมเป็นรายการที่เราจัดขึ้นมาเพื่อให้แฟนๆได้รู้จักสมาชิกในวงหรือบุคลากรในวงของเรารู้จักมากขึ้นนะครับผมว่าจะเป็นคอนวอยนักดนตรีแม่บ้านนักร้องนักแสดงนะครับผมทุกคนเราจะเอามาออกรายการของเรานะครับผมมือนี่อยู่กับพี่หนิงธินกรนะครับผมเป็นตอนที่6 EP ที่6นะครับผม EP ที่แล้วเป็นของพี่นี่ลุยชาแนลนะครับผมแล้วก็ EP นี้เรามีคนเรียกร้องพี่หนิงออกมาเยอะนะครับผมเพราะว่าพี่หนิงเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ประสบอุบัติเหตุในวันที่เกิดเหตุครั้งใหญ่ของวงเรานะครับผมอยู่กับพี่หนิงธินกรครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมสุคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PYB Finland หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับทางรายการนะครับผมพี่น้องที่ได้สัมภาษณ์การเป็นไปเป็นมาการอยู่การกินแบบใดอยู่แบบใด ค่อยได้มาอยู่นี่เนาะครับแม่นบ่
ให้เว้าถึงที่มาที่ไปเป็นอย่างคือได้มาอยู่วงนี้
เริ่มต้นเลยเนาะครับเนาะที่ได้มาอยู่นี่ กะพี่น้องทุกคนสิฮู้อยู่ที่ว่า มีคนหนึ่งสมัครมาแล้ว แต่ว่ามาอยู่ได้คืนเดียว แล้วก็หายไป
หมายถึงว่าที่มาที่ไปนี่
มีคนมาอยู่แล้วสมัครแล้ว
ก่อนหน้านี้มีคนสมัครเป็นโฆษกบอก
ใช่ครับผม
โฆษกคนก่อนคือซึ่งฤดูกาลก่อนหน้านี้ก่อนจะเปิดวงเนี่ย
ก่อนจะเปิดวง
มีคนนึงมาสมัครแล้ว แล้วเขาออกกระทันหัน
ก็ได้ยินข่าวว่ามาคืนเดียว
มาคืนเดียวแล้วก็ไปเลย
หายเลย
ไปเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมถึงได้มาเจ้าขึ้นได้มาไอ
หลังคืนที่เพิ่นหนี อาจารย์อบมือคีย์บอร์ดนะครับเป็นคนโทรหาผมประมาณเที่ยงคืนแต่ผมไม่ได้รับ ซึ่งเสาขึ้นมาผมเลยรับโทรศัพท์ผมเลยโทรกลับหาเรา ว่าอ้ายมาอยู่ซะสินะแต่ว่าอาจารย์อบเนี่ยเคยแชทไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่าเขาเปิดรับสมัครโฆษกนักร้อง ผมก็เลยว่า อ้ายกับพ่อได้ลองได้อยู่ได้กินอยู่บ้านเลยบางซี่อีกอย่างหนึ่งเป็นวงไงบ่ท่านได้กล้าก้าวถึงมาขนาดนี้ นะครับที่นี่อาจารย์อบเป็นคนโทรในคืนนั้นผมไม่ได้รับ
อาจารย์อบนี่เป็น
มือคีย์บอร์ด
ในอ๋อมือคีย์บอร์ด
เป็นคนจังหวัดเดียวกัน
ครับบ้านเดียวกัน
คนละบ้านครับคนละอำเภอห่างกันประมาณ20 โลนะครับแต่เคยร่วมงานกันตอนอยู่รถแห่ที่นี่แกโทรมาดึกเนาะมันเที่ยงคืนบ่ได้รับ ที่ตอนเช้าขึ้นผมนึกว่ามีธุระอย่างประมาณ5-6 สาย ผมก็เลยโทรกลับแกว่าอ้ายมาอยู่น้ำซาว่า เว้าถึงเรื่องโฆษกนี้นี่แหละมา มาแรงซ้อมแป๊บเดียวแล้วก็กลางคืนหายประมาณนี้นะครับ ก็เลยยังปฏิเสธอยู่ ผมยังปฏิเสธอาจารย์อบอยู่ แต่ว่า อาจารย์อบก็เลย เอาเบอร์ผมน่ะ ให้แพรวพราว
อือฮึ
นะครับ บอร์ดแพรวพราวเพิ่นเลยโทรมาหาผมเองครับ เพิ่นโทรมามือแรกผมก็บอกว่า ยังบ่ทันไปหรอกครับจังซี่นะอีกอย่าง ผมรับงาน รถแห่หรือเป็นงานคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตลำซิ่งเนี่ยผมก็รับไว้ตอนนั้นก็โควิดเริ่มซาเนาะเริ่มรับงานได้แล้วผมรับไปไว้ประมาณ20กว่างานนะครับ20กว่างานที่นี่คุยกันมือแรกก็ยังบ่ทันตกลงว่าสิมาได้ครับยังไม่ตกลงว่าจะมานะครับแต่ว่ามือสองเราโทรไปอีก มาซอย
แพ้ผ้าเอาทั่วไป
แมนครับมาซอยครับมาซอยหนูซะสิเปิดวงแล้วสินะ ผมก็ยังบ่ทันตกลงมือสามเราโทรไปอีก สามมือแล้วโทรนะผมก็เลย เอาสิซะครับผมสิลองไปเบิ้งจะไปส่องเบิ้งถ้าคือค่อย ว่ากันครับว่าคือจะว่าผมเด้อคือผมเนี่ยบ่ได้เก่งถึงขนาดที่จะต้องโทรตามผมขนาดนั้นนะเพราะว่าแพรวพราวแสงทองนะครับพี่น้องผมก็ติดตามเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นระดับต้นๆของประเทศพี่น้อง
อ่า
แล้วผมความสามารถแค่นี้จังซี่นะ ผมจะ อุ้มซูวงเพิ่นได้บ่จังซี่นะผมก็บอกเพิ่นก็ว่า หนูเนี่ยบ่ต้องการคนเก่งเพิ่นว่าจังซี่ต้องการคนที่ขยันทำงานแล้วก็ หาประสบการณ์แชร์กันประสบการณ์อ้ายประสบการณ์ หนูแชร์ใส่กันเบิ่งจังซี่นะผมก็เลยเอาสิครับมื้ออื่นเจอกันเที่ยงผมนัดแล้วเลย
อ่า
เที่ยง มื้อหลังตื่นเช้ามื้อหลังมาผมก็เลยเก็บของขึ้นรถมาเลย มาผมจำบ่ได้ว่ามื้อใดแต่ว่าผมที่นี่ผมได้ซ้อม2มื้อแล้วเปิดวงเลยครับ
ก็เห็นเจ้าอยู่มือแรก
มื้ออัน
อยู่หลังเวทีนั่น เห็นบ่
เห็นเจ้ามือแรกมือเฮายกอันนั้นอ้อมบ้านแหมยก อีหยังเนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังบ้านไหน
อ๋อเห็นพิธี
บายศรีสู่ขวัญทีมงานทุกคนในบ้านวันนั้นนะครับ
อ่า นี่ก็คือที่มาที่ไป
แม่นครับ
ที่มาที่ไปที่ได้มาเพราะว่าคนหนึ่งเขามาสมัครแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วเขาหนีบัดนี้วงเฮาสิเปิดวงแล้วสิฮอดมือใกล้ฮอดมือแล้ว
แม่นครับ
บาทที่นี่มันไม่มีใครแล้วทีนี้อาจารย์อบก็เลยแนะนำแพรว
อาจารย์อบรู้จักก็คือ
อาจารย์อบเนี่ยคือแฟนเก่าของนานา
ใช่ครับผมแฟนเก่า
แฟนเก่าของนานาแนะนำ เสนอว่านี่ผมรู้จักคนนี้นะอย่างนี้อย่างนี้คนนี้เขามีความสามารถอย่างนี้แพรวก็เลยพิจารณา
อาจารย์อบกาบอกอยู่ว่าเพิ่นเคยลองน้ำกันเคยออกรายการนู่นนี่นั่นผมก็เคยออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลง
อืม
ไม้ทองคำหมอลำฝั่งเพชรแล้วก็ไม้ทองคำแล้วก็ศึกวันเพลงชิงทุนนะครับ เคยออกไป
แล้ว เป็นไงเนี่ยอยู่ในหนึ่งเหตุอยู่ในเหตุการณ์หนึ่งในนั้นนะครับผมวันนั้นที่นี่ลุยชาแนลประสบอุบัติเหตุรถตู้นะครับผม พร้อมทีมงานประสบอุบัติเหตุชนคอสะพาน พี่อยู่ในเหตุการณ์ในมือนั่น
แม่นครับ
ลองเล่าเหตุการณ์มาเลยว่าวันนั้นนาทีนั้นที่รถบึ้ม เป็นยังไง
เริ่มต้นกับเมื่อนั้นเขามี2งานเนาะ กลางวันอยู่มุก กลางคืนของเขาอยู่โรงแรมอะไรสักอย่างของร้อยเอ็ดนะครับผม วันนั้นเขาเลิกตีหนึ่ง ออกจากงานมากินมาม่าอยู่เซเว่นใดเซเว่นนึงนี่แหละ จำได้ ที่นี่ผมก็ได้ถามโชเฟอร์อยู่ถามตาลว่าตาลอีกไกลบ่ถึงนะ ก็คือมาถามตาลอ่ะตาลก็ว่าไกลแล้ว ประมาณสักชั่วโมงก็ฮอดสินะ ที่นี่ผมออกขึ้นคนกินเนาะก็คนกินก็คนเมื่อยที่นี่มาขึ้นรถมันก็เย็นกันหลับ มาหูเมื่อยอีกทีนึง ตรงที่โชเฟอร์จอดน้องตาลอ่ะ จอดเซเว่นซื้อของผมเมียอยู่หยุดได้หยุดเบิ้งอยู่ว่าเพิ่นจอดซื้อหยัง ผมเห็นน่าจะเป็นหมากฝรั่ง ตอนนั้น เห็นน้องจอดซื้อของกิน ก็ว่าตอนนั้นน่าจะอยู่ตรงที่ผมเห็นป้ายอะไรนะ ก็ไซมูล ไซมูลกับจอเขาบ้านเขาเลยเนาะ ผมก็เลย นอน ออกจากหันก็คือบ่หูสึกโต หลับ
หลับ
ครับหลับ แต่ว่าตรงที่ผมนั่งคือพี่น้องจะคิดภาพบอกว่าเปิดประตูข้างออกมาเป็นบ่อแรกบ่อเดียว ตรงนั้นน่ะ บ่อเดียวก็คือต่อจากนี้ลุยเลย นี่ลุยชาแนลก็คืออุบัติเหตุมันจะ เบี่ยงซ้ายชนขอบสะพานนะ ตามที่เบิ้งลูก
นาทีที่ว่าตึ้มนี่หลับมันบ่
หลับครับผม
พอตึ้มหูเมื่อทีนึงคือออกไปแล้วบ่
เมื่ออีกทีหนึ่งผมอยู่โรงพยาบาลบ่ฮู้อยู่โรงพยาบาลใดที่หมอบอกว่าให้ หายใจเข้า5 ที เหมือนกับไฟอยู่ข้างหน้า
เอาแล้วตอนที่ว่าตึ้มนี่ตอนว่าเจ็บเจ็บเจ็บนี่หูจักบ่ว่ามัน
บ่ฮู้แต่ว่าน้องๆบ่ฮู้สึกโตแต่ว่าน้องๆว่าผมนี่
อุบัติเหตุ เอาคือว่าห้องอักอักอักอยู่
ห้อง ในคลิปนี่ยังก็ห้องผมห้องแต่ว่าผมบ่ฮู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวก็คือ
คือหลับไปเลยนอนหลับนอนหลับอยู่ตุ้ม
ตึมแล้วก็
กับบัดนี้หูมาอุ้ยอุบัติเหตุกูเจ็บกูเจ็บแม่นสิบอก
บ่ฮู้เลยครับบ่ฮู้แต่ว่าน้องๆอะเขาบอกว่าพี่นิ้งห้องสาวดินสาวหญ้าสาวดินสาวพยายามสิลุกผมน่ะพยายามจะลุกขึ้น
อ๋อ
แต่ว่าในณตอนนั้นผมบ่ฮู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่รู้อ๋อจะสิกับมีตัวเนาะ
บ่ครับ มาฮู้เรื่องจริงๆน่ะคือ
แล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาลกุดโรงพยาบาลไอโรงพยาบาลกุดชุมน่ะที่ว่าพวกใครทำเจ้าเรื่องท่องอะไรอย่างหูเมื่ออะไรบ้าง
ฮู้แบบเหมือนฝัน เหมือนนอนละเมอ
ขนาดฝันต้องบอกเลยว่าวันนั้นน่ะในนาทีนั้นน่ะคือ วันที่อุบัติเหตุน่ะแกมาโรงพยาบาลเลยบอแกถามหาอันรู้ว่าแกห้องเจ็บอ๋อแกหาทอง <laughs> ซึ่งทองนี่ข่อยกับเก็บไว้เมื่อนั้นข่อยเก็บกระเป๋าแล้วข่อยเก็บไว้ก็เลยฝากตุ้ยไว้นับทองนับอย่างทองกับขาดเบิดเนาะ
แม่นพังหมดเลยครับ
อัน ยังก็รุดออก ก็เลยให้ตุ้ยเก็บไว้แล้วก็เลยไปซ่องหน้าต่างก็เลยบอกว่าอันทองข่อยเก็บให้เจ้าเด้อหน้าต่างหมองหัวเจ้านั่นข่อยไปซ่องบอกเจ้ารู้เจ้าจำได้บ่ มันจะเป็นหน้าต่างอยู่หมองหัวล่ะเขาเลยไปซ่องไว้ว่าทองเก็บไปให้ทุกอย่างเก็บไปหมดแล้วบางทีเขาก็เลยโทรศัพท์หา ญาติพี่น้องเจ้าหาเบอร์ก็เลยโทรหาพี่น้องเจ้าบ่รู้ว่าเป็นพี่สาวเป็นยายเป็นหยัง
พอดี พอดีละโทรศัพท์ผมน่ะบ่ได้ล็อกหน้าจอพอดีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไผเอาโทรศัพท์ไป
ไม่ได้ล็อก
ไม่
แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็เลยกดสุ่มโทรไป ก็เลยโทรไปติดต่อทางญาติเขาเลยรับรู้วันนั้นเลยภายในวันนั้นเลย
แต่ว่า สิอยู่โรงพยาบาลใดก็บ่จักแพรวพราวอยู่ฝั่งนี้บอดบิ๊กอยู่ฝั่งนี้ แพรวพราวคือบอสบิ๊กจับมือจับแขนผมเพิ่งอย่างแล้วผมจำได้แค่ว่าสู่เด้อไอ จำได้อยู่แต่มันเหมือนฝันอะ เหมือนฝันจริงๆตอนนั้นน่ะ
แล้ว ตอนนี้เหมือนฝันอะเจ็บไหม
บ่เจ็บ มาเจ็บจริงๆเจ็บแบบทรมานเจ็บจนได้ด่าหมอ ก็คือตอน ผ่าเสร็จแล้ว แต่ว่าจะย้ายผมจากรถเข็นน่ะมาใส่เตียงก็คือหาคนดึงทิ้งต้มลงเลยเนี่ยก็คือขามันน่ะ มันกระแทก
แสดงว่าวันที่ไขว่ว่าผมเล่านี่ เรื่องท่อนอะไรอย่างนี้เราอาจจะเจ็บความมันอุบัติเหตุเนาะมันยังมันเบื่ออยู่
ว่าหวยดีครับแต่ว่าเริ่ม
กึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ว่าคำว่าแกละเมอเนี่ยวันนั้นน่ะคือแกรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลยนะเจ็บมองได้แน่โอ้มองนี่ว่าเจ็บคือต่อได้หมดมือที่ว่าจะว่าเหมือนฝันน่ะ ต่อได้เบอร์ได้ว่า อุ้ยเจ็บมองนี่เด้อมองนี่มองข้อบ่เป็นหยังมองนี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าเจ็บมองขาน่ะหูคือวันนั้นน่ะบอกระบุได้ทุกอย่างว่าเจ็บตรงไหน แต่ที่สำคัญคือทองน่ะจะไม่ลืมเพราะว่าวันนั้นเน้นเพื่อจะบอกถึงเพื่อจะถามหาทองประมาณ3 เทือ
มันหลายบาทพี่น้องอีหลีหลายบาท
เข้าใจนะว่าเราก็นี่เนาะเป็นข่อยกระทำมา
นะครับแม่น
บาที่นี่เขาก็ห่วงเราว่าอุ้ย ยานทองมันฟงมันอย่างเพราะว่าอยู่น้ำตัวแล้วอีแม่บอกโอ้ยข่อยเก็บเบิดเลยโอเค
ไอ้ที่ถามหาก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคนเขาเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะบ่เป็นห่วงผมกลัว คนอื่นไง
เพราะว่าวันนั้นคนมันเวียนเยอะ
แม่นรู้คนแบบว่าเด็กน้อยว่าแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีคนเต็มเลย แต่ผมบ่ฮู้เรื่อง
แล้วจนถึงมือนี่เป็นแน่สุขภาพร่างกาย
กะ คือว่าล่ะพี่น้องตัวขาตัวเนี้ย มันก็เริ่มจะดีขึ้นคือพี่น้องเห็นตามคลิปหลายๆคลิปแต่ว่าปัญหาคือสะโพกครับตอนนี้ สะโพกต้องผ่าใหม่ครับผมผ่าตัดใหม่ ผ่าตัดใหม่เลยเพราะว่า โรงพยาบาลยโสธร
อ๋ออันนี้คือผ่าตัดขาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ยังเหลือสะโพก
สะโพกครับ
ทำไม ได้ผ่าสองรอบ
ก็คือขาเนี่ยหัก2 ท่อนเนาะพี่น้องตอนอุบัติเหตุตรงนี้ครับตรงนี้เด้อกับตรงนี้2 ท่อน ผมบ่รู้ว่าหมอยโส จะ เอ็กซเรย์เฉพาะหนีบอแต่ว่าทีนี้ ผม ได้ทำเรื่องย้ายกลับไปรักษาตัวที่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดตัวเองนะครับแล้วก็หมอนัดวันที่26 มีนาเมื่อกี้ครับผมแล้วผมไปได้ไปกับหมอกับเอ็กซเรย์ตรงนี้แหละเฉพาะตรงนี้ ที่นี่ผมก็นั่งกระรถเข็นเนาะที่นี่นั่งกระรถเข็นประมาณนี้แหละ หมอก็ว่ากระดูกยังไม่จอดดีเด้อเดี๋ยวรออีก23 มีนามาอีกสินะ แล้วก็เพิ่นก็มาเช็คมาจับหัวเข่าผมนี่เจ็บบ่สินะผมก็บ่เจ็บ แล้วก็จับโยงสินี่ถ้าจับโยกอย่างนี้มันจะเจ็บตรงนี้ แกก็เลยให้เอ็กซเรย์มาอีกรอบก็เอ็กซเรย์ตรงนี้เลยครับมันก็เป็นรอยร้าวประมาณนี้ครับ รอยร้าว กะที่นี่เพื่อนบอกว่าโอ้ยเพื่อนกระจมหมอจมเนาะว่าเอาทำไมอุบัติเหตุมันต้องเอ็กซเรย์ทั้งตัวเพื่อนกระจมเรื่อง หมอที่รักษาก่อนนะ
ซึ่งบอกว่ารักษาพาจนเสร็จแล้วจนสิเศร้าแล้วมาเห็นอยู่สะโพกอีก
แม่นครับ มาเห็นสะโพกอีกก็คือ หมอนัดไปนะพี่น้องก็คือถ้ากระดูกจอดยังแผลดีเพิ่นจะเริ่มให้หัดย่าง แต่ว่าตอนนี้ยังลงน้ำหนักบ่ได้เลยต้องรอวันที่23มีนา
พ่อหมอบอกว่าสิได้ผ่าอีกรู้สึกยังไง
น้ำตาไหลครับหมอบอกว่าน้ำตาไหลตรงที่ว่ายังเป็นยังคือบ่ต้องเห็นทีเดียวถามว่าผ้าน่ะย่านบ่ย่านหรอกครับก็คืออยากหายแต่ว่าทำไมมันไม่เจอตั้งแต่ทีแรกได้ผ่าพร้อมกันรักษาพร้อมกันอันนี้ก็ต้องมารักษาตัวนี้รักษาตัวนี้เสร็จปั๊บต้องมาผ่าตัวนี้ก็คือ พักใหม่อีกเลย3 เดือนนี่สินะครับมันเสียเวลานะครับ
ก็ เสียเวลา
เสียเวลาอีหลี
เสียเวลาเสียอะไรอย่างเสียโอกาสอะไรอย่างเพราะว่าเราก็มีหน้าที่
หลายๆอย่างครับโอกาสหลายๆ แม่นครับ
ถึงไม่มีหน้าที่เราก็ไม่อยากจะผ่าเพราะเราอยากผ่าให้มันจบเนาะอันนี้เข้าใจอยู่กะ
แม่นครับแม่น
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะทรงตัวได้
กะ
ยืนได้ถือว่ายืนได้เนาะ
สองตัวยืนได้ครับ ยืนได้ก้าวได้ขานะแต่ลงน้ำหนักบ่ได้ครับลงน้ำหนักปั๊บมันจะเป็นแป๊ดขึ้นข้างบน
แต่ว่าขันสะโพกผ่าเสร็จแล้วกะทุกอย่างอาจจะ เดินได้ปกติ คนต่อไปเร็วกว่า
ครับผม
อันนี้น่าจะเร็วกว่านี้นี่ลุยเพราะว่า
นี่ลุยเพิ่น
แต่ว่าก็ถึงว่ากับระบบขานี่ซ้ำกันไปได้นี่คันเบิ้งนี่เพราะว่ามันไปถึงสะโพกแต่ว่าอาจจะบอแบบลายแรกทำนี่ลุยพอนี่ลุยเพิ่นพาลายเนาะ
เน้นได้นะครับ ครับนี่ลุยเพิ่นเป็นผ้าลายข้างในพร้อมข้างในแต่ผมเนี่ยเป็นส่วน
แต่ตอนนี้ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำได้แต่ว่า
ได้ครับได้เข้าห้องน้ำได้
บางโอกาสยัง
แมนก็แค่ระวัง
ไม่ได้เนาะ ขับรถไม่ได้
หมอเน้นเลยว่าห้ามล้มไปเด็ดขาด ถ้าล้มคือหนัก หนักตรงที่ว่ากระดูกยังไม่จอด แผลยังไม่ 100% แล้วก็อีกอย่างสะโพกยังไม่
ยังไม่ได้รับการรักษา
ยังไม่ทันอย่างนะเขา ยึดน็อตอ่ะต้องยึดน็อตนะครับพี่น้อง คิดเห็นตอนที่จะคล้องน้อยๆเนาะ ใส่ชีวิตแบบทั้งเป็นนักมวยนักหยังมาเจ็บเจ็บก็เจ็บอยู่เดียวแต่เจ็บขายังกับย่างจอกๆนะบัดนี้มาเจอตรงนี้แบบเจ็บที่สุดในชีวิต นะครับ
ที่สุดแล้ว
เมียน
เป็นในคู่มือนี่เห็น YouTube ทำ YouTube ด้วยทุกวันนี้
โอเคมากเลยครับพี่น้องถือว่าการตอบรับดีมากพี่น้อง 20,000 ซับแล้วตอนนี้ครับต้องขอบคุณ บอร์ดครับเป็นคนผลักนำ เป็นคนผลักดันทุกสิ่งทุกอย่าง
จำได้ไหมว่าวันนั้นที่เราไปกินที่เราไปงานลอยกระทงแล้วเรากลับมากินก๋วยจั๊บ
จำได้
วันนั้นที่ว่าให้ถ่ายคลิปจำได้ไหม
จำได้ครับ
เจ้าคือว่าถ่ายคลิปทำไมถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหมจำมือนั้นเลยบอกว่า
แมน จำได้ครับ
ยังจำได้โอ้เห็นพี่หนิงใน YouTube มือนี่เห็นพี่หนิงแบบมีแฟนคลับรักมากมายเรายิ่งดีใจด้วยแล้วเรามองย้อนกลับไปว่ามือนั้นสิ่งที่เราแบบว่าบอกเขาแบบพยายามที่จะสื่อให้เขาถ่ายจนวันนี้เขาได้อย่างสิแม่เขารู้สึกดีใจก็ยังตื่นหน่อยหรือยังทุกคนได้สิแม่ มันจะมี story ของมันเนาะมือนั้นเราประกาศถ่ายเรื่องอย่างนี้เนี่ยแหละเขามาจากงานลอยกระทงบ่
บ่กล้าทายครับมาจากลอยกระทงเราฝนตก
แล้วเราหิวเขาเขาหิวเขา
ฝนตกแล้วมัน ไม่ได้เล่นก็คือกลับมาประมาณเขากลับมาลอยกระทงแล้วที่นี่บอสพาไปกินข้าวมานี่ ผมเนี่ยใจหนึ่งใจสองตรงที่ว่า เขาจะทายจังหวะใดค่อยเพิ่นจะให้ทายจังหวะนี่สมควรบ่สมควรน่ะก็คือผมขอไม่ผมเป็นเกรงใจเพิ่นพี่น้องบ่กล้าทายเราเป็นคนบอกทายเลยทายเลยสินะ ผมเป็นคนที่เกรงใจเพิ่นพี่น้องนั่งรถน้ำเพิ่นผมยังเกรงใจเลยผมบ่กล้าปากกล้าเบาเลย
เนี่ยคือที่มาที่ไป
ครับ
แล้วได้ยินข่าวว่าชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกุหลาบเหมือนกัน
แม่นครับ
คนนี้ชีวิตก็ดิ้นรนมา ถือว่าหนักพอสมควรถือว่า จากประวัติเล่าเราให้ใครฟังนี่คือว่าก็ถือว่าร้ายแรงอยู่แบบว่าสำหรับ เด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งที่เติบโตมา
ครับ ครับ เริ่มกับชีวิตเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ เป็นคนมาเลยไป อยู่ประมาณป.5 พี่น้อง11 ขวบนะครับ พ่อแม่ก็ได้แยกทางกันนะครับ ก็คือมีพี่น้อง3 คนพี่สาว2 คน แม่ไปอยู่กับพี่สาวแม่น่ะเอาพี่สาวไป แต่จะเอาผมไปผมก็บ่กล้าไปผมเรียนตนพ่อ
อืม
ก็เลยอยู่กับพ่อพี่น้องอยู่กับพ่อ2 คนนะครับ แม่ก็แยกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางหนึ่งเลยล่ะ ที่นี่ก็อยู่มา บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังเนาะพ่อก็ กินเหล้าเมายาในช่วงนั้นก็คือเสียหลักจากชีวิตนะครับผมก็เข้าใจพ่อที่นี่ผมก็เลยหันไปเป็นนักมวยนะครับ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเลยผมเป็นนักมวยมา ก็ซ้อมค่ายน้ำบานแล้วก็ จนต่อยน้ำบานก็โดนเติบเพื่อนก็จับเข้าไปอยู่ในค่ายใหญ่นะครับ
อืม
อยู่ในค่ายใหญ่ชกกรุงเทพกรุงหยังนะพี่น้อง จน ร่างกายประมาณ26บ่ไหวหรือคือซี่โครงยุบ
อืมเตะว่ะโดนเตะ
ซี่โครงฝั่ง โดนเตะอยู่ราชดำเนินครับอยู่กรุงเทพซี่โครงนี่ยุบ กะมารักษาเจ้าของเบิดอยู่40,000 กว่าพี่น้อง
อืม
ตอนนั้นค่าโตก็อยู่ประมาณ20,000ครับตอน กะถือว่ากำลังจะมีชื่ออยู่ตอนนั้นมีชื่อเสียงในวงการมวย ก็พอมีชื่อพี่น้อง แล้วก็ มาพักร่างกายอยู่ประมาณ2 ปีเกือบ3 ปี ก็มีคนติดต่อไปเป็นเทรนเนอร์นะครับผมก็คือยังมักในวงการมวยอยู่ตอนนั้นยังไม่เป็นนักร้อง ก็เลยไปอยู่ภูเก็ตได้ประมาณ3 เดือนมันยังมีอาการเจ็บก็คือไปซ้อมให้ฝรั่ง แล้วก็ ชกโชว์ฝรั่งอยู่ตามหาดป่าตองอย่างนี้นะครับ
อื ม
แต่ว่ามันยังเจ็บอยู่ผมก็เลยยุติกลับมาก็คือพ่อได้เงินเลี้ยงพ่อนะครับ
อืม
พ่อก็ดีขึ้นเด้แกก็ทำใจได้ดีขึ้นพ่อก็เลิกกินเหล้ากินหยัง
อืม
ก็เริ่มก็สู่มา2 คน แม่ติดต่อบอติดต่ออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้ไปหากันเพราะว่า มันหลายเรื่องหลายราวของเพิ่นเนาะเฮาก็
ด้วยหน้าที่และ
แม่นครับก็สู้มาตั้งแต่พี่น้องตั้งแต่ป.5
หน้าที่ของแต่ละคน
มาเลยครับแบบ
แล้ว คือได้มาเป็นนักร้องอยู่สิตีมวยซื้อหยังคือได้เป็นนักร้อง
แม่นครับจุดประกายของนักร้องก็คือ ช่วงนั้นผมขึ้นมายุ่งเทพหลังจากที่ชกมวยไม่ได้แล้วไปทำงานอยู่กรุงเทพประมาณ 2-3 ปี ก็พอได้ส่งให้พ่อใส่บ่หลายบ่หยังพี่น้องเฮ็ดงานกรุงเทพนะครับวันนี้ พ่อประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่นะครับ
อืม เป็นอีหยัง
มอไซค์ชนกับ10 ล้อ
เราขับมอเตอร์ไซค์
ก็ เราขับมอไซค์
เมาบ่
บ่เมาพ่อเลิกกินเหล้าแล้วครับตอนนั้นก็มีญาติโทรไปหาว่าพ่อเสียชีวิตนั่นสินะก็เลยกลับมา ทำงานศพพ่อเฮ็ดหยังทุกอย่างแล้วไปเลยครับวันนี้ ญาติบอกว่ามึงจะขึ้นไปกรุงเทพอยู่ติ บ้านก็บ่มีคนอยู่มันคือบ่อยู่บ้านสินะเพิ่นก็ให้บ้านอยู่ ให้อยู่เอาน่ะอยู่เอาเบิ่งห้อยตีนห้อยมือพอ
อืม
แม่ก็บ่มี เบิ่งเอาสินะบ่มีคนอยู่ให้แล้วผมก็เลยอยู่ ที่นี่อยู่ก็หารับจ้างรายวันธรรมดามื้อละ200นะครับ บัดนี้ มื้อนั้นเป็นโอกาสดีของผมก็คือ หลานข้างบ้านบวช ทีนี้เขามีรถแห่มา
อืม
เป็นด้วยบังเอิญคือผมบ่คือได้มาอยู่นี่บ่บังเอิญแบบนั้นบ่พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า นักร้องคนนั้นนักร้องรถคันนั้นบ่มา ทะเลาะกันกับเจ้าของวงแล้วเขาบ่มา
อืม
ที่นี่พวกป้าพวกลุงก็เคยเห็นผมร้องเล่นน้ำบ้านน้ำหยังสินะก็คือเอ้านิ้งร้องได้นิ้งร้องได้นี่ครับวันนั้น300
อืม
บาทครับผมเขาจ้างผมร้องมา
อืม
ร้องอ้อมบ้าน ที่นี่ก็เพิ่นเจ้าของรถแห่คันนั้นเพิ่นก็มักเพิ่นก็เอาผมไปอยู่เลยให้วันละ500 บาทนี่ครับเมื่อนั้นลอง300 บาท
ว่าอยู่นี่มันจักปีขึ้นหลัง
โอ้โดนเลยครับ9 ปี 10 ปีแล้วเด้
อืมโอ้
ตั้งแต่เลิก
9 ปี 10 ปีก็มีรถแห่บัตรสมัยตะกี้
มีอยู่บ้านบุรีรัมย์เป็นจุดกำเนิดของรถแห่เลยครับ
ใช่ไหม
แม่นตอนนี้มีอยู่
เพราะว่าเมื่อประมาณ90ประมาณ7-8 ปีที่นี่แถวภาคอีสานอุดรขอนแก่นยังไม่มีรถแห่นะ
ส่วนนี้ผมมีครับแต่ว่าจะหาได้ทางบุรีรัมย์ทางสารคามอย่างเงี้ยมี
ใช่ เพราะว่าจำได้ว่า8-9 ปีนี่ ยังไม่รู้จักคำว่ารถแห่หูจักอยู่รถแห่อันแห่กันร้อนอัน
โอ้อันนั้นกองยาวครับ
เออของงานอันหูจักว่ารถแห่อันบึ้มบึ้มแบบอุดรบ้านมีสมัยนั้นนะ
แต่นี่มีรถ อยู่นั่นมีอยู่ประมาณ90บ่หลายคันประมาณ7-8 คันอยู่
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้อง
จุดเริ่มต้นนั่นแหละครับได้ร้องเพลงมาจากพุ่นที่นี่ไปอยู่วงนั้นได้3 ปีพี่น้อง ก็ขยับขยายมาเริ่มรถแห่เริ่มหลายวงนั้นวงนี้ก็ดึงไปอยู่หลายวงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ดึงไปอยู่วงนั้นดึงไปอยู่วงนี้ จนได้มาอยู่วงประจำแถวบ้าน วงหนึ่งอีสานมวลซืนนะครับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามผมจริงๆจะเห็นนะครับอีสานมวลซืนแล้วก็ ออกจากอีสานมวลซืน มาอยู่รับงานทั่วไป รับงานแบบอิสระครับให้จ้างไปกับไปจังซี่จนได้มาอยู่นี่ครับ นั่นแหละประสบการณ์
ประสบการณ์การร้องเพลง
ครับ
กี่ปีคิดว่า
ยืนพื้นอยู่10อยู่ครับ
10เนาะ
10ได้อยู่
ร้องแต่อายุกี่ปีฮึ
20ต้นๆนะครับ20ต้นๆ
เป็นนักมวยเสร็จแล้วเป็นนักร้องครับผม ตอนนี้ก็เป็นนักหกขาครับตอนนี้หกขา อีกไม่นานก็หายแล้วนะครับผมก็ขอให้พี่หนิงหายไวๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกทีมเราลูกวงเราด้วยนะครับผมเพราะว่า วงเรามีลำเรื่องด้วยมีการแสดงใหม่ๆก็พี่หนิงก็มีการเอาประสบการณ์ที่ตัวเองได้แบบไปเจอมาเอามาแชร์หัวหน้าบอสครับผมว่ายังสี่ยังสี่เด้อผมเสนอยังสี่เจ้าโอเคบอเพื่อนก็จะมีไอเดียของเพื่อนมาให้เขาแบบเออเราก็ดีนะอาทิเช่นลำเรื่องแกก็เป็นคนแต่งแกก็เป็นคนกำกับแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะแกก็มีประสบการณ์ในเรื่องของตัวนี้นี่ก็คือนี่คือว่าคนประสบการณ์มาอยู่ด้วยกันก็ต่างคนต่างแชร์กัน
ใช่ครับ ลำเลียงก็เคยอยู่ครับ ลำเลียงกับหนึ่งอีสานบันเทิงศิลป์บางคนที่เคยเห็นผมลำอยู่
นี่คือเป็นหมอลำเรื่องมาก่อนหมอลำมู
หมอลำมูน่ะเคยดึง
เคยอยู่หมอลำมูมาก่อนอันคณะหมอลำมู6 โมงเช้าซอแจ้ง
ไอ้บ่ได้ ไปอยู่แบบเต็มร้อยได้บอดก็คือแบบ ผมอยู่รถแห่นี่แหละแค่ว่ามาลองเสิร์ฟได้บ้องสินะมาลองเสิร์ฟได้บ้องหนึ่งอีสานบันเทิงศิลป์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะพี่น้องผมก็คือผมถ้าผมว่างจากรถแห่เขาจะโทรมาถามเลยมื้อนี้ว่างบ่ไปล้ำหันล้ำนี่เลยเด้อสินะก็ได้ก่อนล้ำก่อนยังได้ประสบการณ์ตรงนี้ ผู้ แบบนี้เป็นตาได้บทนี้บทนี้ผมก็จะพอหูอยู่นะครับ
นี่แหละครับผมคือที่มาที่ไปของพี่หนิงธินกรนะครับผมโฆษกนักร้องประจำวงนะครับผมพี่ชายใหญ่ในวงนะครับผมถือว่าเป็นพี่ชายใหญ่เลยเพราะว่าปีนี้อยู่ด้วยกันมาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายนะครับผม
อยู่บ่โดนดอกพี่น้องแต่ ความรู้สึกผมเหมือน
เหมือนเราอยู่กันมานาน
อยู่ หลายปีครับอีหลี
เพราะว่า ความผูกพันเนาะอยู่ด้วยกันซูมือซูมือซูมือเนาะ
ความผูกพันอีหลีพี่น้องแม่นครับแม่นครับ
มีหยังกับหยังน้ำกันตลอดเวลามีหยังสิฝากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงบอช่อง YouTube ผลงาน
ช่อง YouTube นะครับผมพี่น้องธินกร Channel ฝากพี่น้องติดตามครับให้กำลังแรงใจในเด้อตอนนี้ 20,000 sub แล้ว แล้วก็หลายๆคนทำไมไม่เปิดตัวพ่อไม่เปิดตัวแม่ กะพี่น้องเบื้องคลิปนี้เด้อครับจะได้รู้ว่าพ่อ เสียชีวิตแล้วแม่ไปอีกทางก็คือยัง ตามหาแม่อยู่ครับ ตอนนี้ ก็คือผมยังติดต่อแม่บ่ได้
อ๋อ ตามหาแม่อยู่หมายความว่า
ก็บ่ทันหัวแกอยู่ไส
ติดต่อกันล่าสุดตอนใด
ประมาณ ไปไม้ทองคำ ที่นี่แกเปลี่ยนเบอร์คือจังไหนมันโทรเบอร์นั้นบ่ติด
ตอนนี้ก็พยายามติดต่อบอหรือว่ากับ
พยายามอยู่ครับก็
อ๋อเผื่อแกรับชมคลิปนี้อยู่เนาะก็ติดต่อมาได้ผ่านทางช่องทาง
ติดต่อมาได้ทางช่องทางหรือคอมเมนต์มาทิ้งเบอร์ทิ้งเบอร์ไว้เลยครับ
คอมเมนต์ก็ได้หรือโทรมาหาเบอร์ผมก็ได้เพราะว่า ทักมาทางเพจก็ได้เนาะเพราะว่าลูกคนนี้ก็อยากก็คือว่าคำว่าแม่ยังไงลูกก็อยากที่จะ
เพราะว่า ยังเจอแม่นครับ เพราะว่าหลายคนที่ว่าเอ้าทำไมไม่ลงคลิปแม่สินะทำไมไม่ลงคลิปพ่อ
กลับบ้านตลอดไม่ลงคลิปเลยครอบครัวเลย
กลับบ้านตลอดครับ ไม่ลงคลิปครอบครัวลงแต่อะไรไปถ่ายกับญาติกับยายสิก็คือ ตั้งแต่พอเสียผมอยู่กับยายเลยครับพี่น้อง
เอายายก็ยังอยู่ใช่ไหมคุณมูเนี่ย
ยายอยู่ครับอยู่ ก็คือแม่นั่นแหละพี่น้องผมกะเมื่อก่อนติดต่อกันไหมติดต่อก็คือไม่ได้ติดต่อประมาณ2 ปีก็คือติดต่อไม่ได้เลยแม่ผมไม่เล่น Facebook ไม่เล่น
แต่ทราบว่าเราอยู่จังหวัดใดคุณมูเนี่ยประมาณคร่าวๆ
มีแต่ น่าจะโคราช น่าจะนะเพราะว่าเห็นไปซื้อบ้านอยู่โคราช
โคราช ครับ
แล้วพี่สาวก็อยู่ต่างประเทศก็เลยติดต่อพี่สาวก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันก็คือ มีเรื่องทะเลาะกันเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ ทะเลาะกันมีเรื่อง
อ๋อ ต่างคนต่างอยู่ต่างหากินเนาะ
ต่างคนแมนต่างคนทำก็คือผมได้สู่ชีวิตมาประมาณนั้นแหละพี่น้องมันก็มาจากชนวนจากพ่อหรือ หุ่นหรือเปล่ากับบ่รู้ อันนี้ก็คืออยู่แบบนี้มา
ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปก็
ครับ
ทุกวันนี้ก็อยู่กับตัวเองแล้วก็กับคนที่เรารัก
แมน
งานที่เรารักสิ่งที่เรารักเนาะ
แมน
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนิงธินกรด้วยอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พี่หนิงธินกรเขียนว่าหนิงธินกร Channel
ทิ นกร Channel ครับ
ก็จะเจอเลยเนาะ
เจอเลยครับ
ภาษาไทยเนาะ
ภาษาไทยครับ
โอเควันนี้ก็เจอกันตอนหน้าตอนหน้าอยากเป็นใครอยากดูใครอยากสัมภาษณ์ใครในวงพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันและการกดไลค์นะครับผมกด Subscribe วันนี้สวัสดีครับ